สวัสดีครับมื้อนี้หมองเก่าสนามสนามงัวบ้านดอกไม้ ติดตามติดชมเด้อ สนามงัวบ้านดอกไม้ บ่ได้นัวมื้อนี้ บ่ได้งัวงัวก็หลายอยู่เด้ <laughs> อ่ะ พูดรถเครื่องรถเป้าคนออกเนาะบัดนี้ รถเป้าคนออกมาสวยแล้วอ่ะนี่สนามงัวบ้านดอกไม้ ติดตามชมเด้อแม่ค้าเพิ่นเป็นได้บ่ใส่สัญญามื้อนี้ก็ สวยแน่แล้ว ศูนย์ตรวจโควิด สวัสดีครับหมอหนาอ่าเป็นไงล่ะมื้อนี้งัวเป็นไงงัวหลายปะ เอองัวหลายอยู่พะนะอ่ะขอไปเมืองกัน งัว โอ้ลูกเมียสมดำดีแท้ นอนหรอวะนะ นอนแล้วนอนแล้ว ลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้ลูกนี่ว่าดำงามแท้ โอ้ฮะ พอพันลำซ้ำพะนะ โอ้แม่ดำลูกดำ โอ้ดำเสียมตาลงามเด้ สูงร้อย สี่บวก แม่นปะ ลูกแรกของลูกที่ไหนนี่
ลูกสองครับ
ลูกสองแล้วพะนะ เปิดร้านไหมก่อนนี่
เปิดเจ็ดสิบครับ
อ๋อเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ลูก ลูกได้ยักเดือนแล้วเนาะนี่บอกลำซ้ำ
สองเดือนครับ
สองเดือนนี่เจ็ดสิบ ไงเด้ เอามาตัวไอ้เอามาตัวเจ้า ตัวนี้รับไปไหน
ตัวนี้เศร้าหกขาร้อย
อ๋อเศร้าหกขาร้อยแม่ นี่แม่สาวน้อยว่าท่าน ผสมเนาะนี่แม่สาวน้อยเศร้าหกขาร้อยต่อรองเลยเนาะ นี่ละเอาเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองสาม
สองสองสาม
เก้าสองห้าสอง
เก้าสองห้าสองโทรเช็คโทรถามเราเด้ออาจสามารถ ผู้ใดสนใจงัวก็โทรโหลหาเราหลดหามันยั่งก็ว่ากันไปเนาะ พอยั่งก็โทรเช็คโทรถามมึงงัวออกสนามเนาะหามันได้ขายก็ว่ากันไป แม่แรก นี่ก็แม่หนึ่งส่วนนายหอยยืนเมากันนี่ยังมึงกันนะ ควายกัน ผมพูดอะไรบุญ แม่นบ่นี่ เต้ นี่วะหลายไปไหนเนี่ย นะ สูงร้อย สี่แก่แก่ สี่ร้อยหายหรอกเนาะ เท่าไรก่อน
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าบาทตัวหัวตัวนี้เอามาตัวมัน
ตัวเดียว
เอามาตัวเดียวขันแขนเลย สี่สิบห้านี่แหละโอ้ตัวใหญ่ใช่ปะ แม่แม่สาวมานี่มาท่านได้ลูกเนาะ มาท่านผสมแม่สาว
ได้
เออแขวหัวก็ล้นพะนะ
ถ้ามันกัดยาว่า
กัดหญ้าว่าท่านจำ แขวหัวล้นนี่ เอาเบอร์โทรไปเอาน้ำกันอยู่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์สี่เก้าศูนย์
ศูนย์สี่เก้าศูนย์อ่านะ
ปเติงสุวรรณ
พอเติงสุวรรณขาประจำโทรเช็คโทรถามแล้วเด้อห้ามยั่งกับว่ากันไปพอยั่งกะ นี่ละต่อรองได้อีกตั้งหากคนนะ ของพ่อป่ะนี่
แม่นครับ
หลายไปแม่เนี่ย
เปิดหาสาม
โอ้หาสามง้อสาวเนาะมาท่านมีลูกงั้นวะ โอ้
เมื่อก็ได้น้อง
หัวได้น้องแล้วเราแยกออกมานี่เนาะอืม นี่หาสิบสาม งามดิ ตัวไงสูงร้อยสี่ ร้อยสี่อยู่ สูงร้อยสี่ สูงร้อยสี่
แค่หันมัน ร้อยยี่สิบหกเจ็ดนี่ นี่ของมันแค่นี่มัน
แข้งขาดีเด้ เอาเบอร์โทรไปไหน เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่สองหนึ่งหนึ่ง
สี่สองหนึ่งหนึ่ง
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์ อันนะเอาโทรเช็คก็ถามไปเด้อ
ครับ
ควายเล่าละ
บ่พอวันขันนี่หรอ
เออว่าว่าว่ากันขันนั่นล่ะหามันยั่งกับว่ากันไปเนาะพอยั่งกับโทรถามเล่าไปหามันนี่เนาะแนว ควายออกตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนถามเลยเด้อ ก็หลายอยู่เด้คนก็มาถามหลายเด้พุ่น จุ่มนั่นก็บอกกันแล้ว ยังอีกเนาะผ่านมาไหนไงก็ยังยืนแอคชั่นขึ้นไป สวัสดีครับ ประเทศไทยมื้อนี้ใส่เสียประเทศไทย อ๋อตัวมื้อนี้
แม่ลูกครับครับ เดียว
อ๋อนี่เท่าไรนี่
สามแปด
นี่สามแปดอ้าวมันสิขายตัวใหญ่เลยสามสิบแปดน่ะ
ขายถึงมาได้ขายไตลงมาจังซี่ล่ะแต่ป่านนี้ก็บ่มีคนซื้ออยู่
โอ้ป๊อ สามสิบแปดซื้ออยู่หันละกันนี้ผู้ซื้อมันออกตลาดดูดูวันนี้นี่
เออ ออกไปเล่นแบงค์ซั่นแล้ว
เมาไป
อยู่อยู่เฮียนกับพ่อแต่ของเก่าเนาะ
<laughs> นั่นเล
ออกมากับพ่อของไม่เลื่อยนั่นเอง้
ย โอ นี่นะนี่นะนอน
อาหารหูอาหารตาซั่นตัว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออจะไป
สามสิบแปดมาดิ
นอนทับกับระเบิดอยู่หั่นบ่ได้เด้
เว้ยสามสิบแปดมาดิ
แม่
อันนั้นละมันขังอ่ะ <laughs> สามสิบแปดแม่สาวป่ะนี่ผสมยัง
ครับแล้ว ผสมโต
ผสมโตพะนะ
แม่น
สูงร้อยสี่บวกเนาะ
สามเดือนแล้วเด้หัวน่ะ
สามเดือนสามเดือน แม่นี่เด้ป่ะนี่
เจ็ดสิบสามแม่ลูกเด้หัวหน้า
อันนี้เจ็ดสิบสาม อันนี้แม่ลูก
พูดลูกมัน
อ๋อลูกย่างไปเห็นปะ
เออ
อ๋อลูกตัวผู้
ตั้งหาว
นี่กำลังหาวนี่เลยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่า
หาว
นี่กำลังหาว เอามาสองเห็นปะเดี๋ยวนี้
แอน
ผันว่าบ่ได้อันนี้ผันเอามาดูดูเห็นสุนัขเอารถ
ว่าบนตัวเขาจะเกียรติ
เออบ่เห็นตัวเก่ายักษ์เสียไปใส่บุเอาเบอร์ตัว
โอ้คนมามักของเก่าปานใดเนาะ
นั่นเบอร์ตัวบ่ไป
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
แปดเจ็ดหกสี่
แปดเจ็ดหกสี่อ่ะโทรเช็คก็ถามเลยเด้อ
โทรไปได้
นี่นั่นแหละ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
นอนหลับๆก็ได้ยินเสียงเด้
นอนรับกับตื่นมาขาย
ก็ตื่นมาขาย
นั่นน่ะเป็นราคางัวเพิ่นเนาะสนใจก็โทรเช็คโทรถามเราโลด ขาประจำ เรามาหางัวเราเอางัวมาขายพร้อม นี่ ขายไปเลยลุงนี่
แม่ลูกนี่ลูกมัน
โอ้แม่ลูกโอ้ลูกตัวใหญ่แท้ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องพี่ลูกมัน
ห้าสิบหกเปิดห้าสิบหกนี่ละ
เปิดหาที่หมอปุ่นลูกโอ้สีงามพอพันอย่างนอลูกนี่เนาะ ฮะ
มีว่าบอกเก้สามหนึ่งอยู่
เคฟสามหนึ่งวะอืมพอเคฟสามหนึ่งพะนะ นี่แม่มัน
แม่กับลูกแรก
แม่ลูกแรกอันนี้ลูกแรกเนาะ
แม่น
ลูกสองกันมันเอาผสมนี่คือโดนที่สองเนาะ
แม่น
ตัวใหญ่ดิ
ห้องห้าสิบหกนี่ละ
ห้าสิบหก งัว งัวก้อนลงเห็ดหน้าเนาะคือกำลังเห็ดหน้าแล้วตอนนี้ไปเนาะ นี่แหละราคางัวคนกับ มาซื้อกับมาซื้อช่วงนี้แหละมันถือพี่น้อง กูอยากเอางัวออกเขาอยากเอาออกเด้ อืมราคางัว กูอยากเอาออกเพราะว่ามันหลายเปรี้ยวหยาวัสนะทีมันก็แคบเนาะ กูอยากเอางัวออกผู้มาซื้อก็ต้องมาซื้อช่วงนี้มันถึงเนาะ
คือ
พ่อลุงเอาเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งสามสามสอง
หนึ่งสามสามสองนี่แหละอ่ะ
อยู่บ้านผำใหญ่เมืองสวงนี่ละ
อีพอ บ้านทำในเมืองสวงโทษเช็คโทษถามเด้องัวงัวงัวเล่าน่ะ นี่แหละงัวขันราคา งัวส่วงนี้เป็นแต่สื่อได้พี่น้อง เป็นแต่สื่อเพราะว่ามันเหมือน งัวมันค้นพีมันแคบเนาะ พีมันแคบ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวในไงจากหายากมันบ่คือคนช่วงเกี่ยวเกี่ยวเขามันปล่อยไปได้ ใช้ก็ได้มันเถอะ แต่ว่าช่วงนี้มันง่วมัน ง่วมันไก่ ที่มันแคบก็เย่าก็จะเข้าออก
มันตีพวก
ช่วงนี้กำลังคนกำลังวานเขาพร้อม หญ้าก็หลาย อืม
มีขั้น
อืม
มีขั้นดึง แม่นบ่
หลาย งัว งัวหลายดิ โอ้ สวัสดีครับอีฟ้า ขายตัวไหนแม่นี่ป่ะ ของผู้นี่ ขายไปไหนนี่ สี่สิบเจ็ดโอ้งัวสี่สิบเจ็ดตัวใหญ่เด้ สี่เจ็ดงัวส่วงกัน ลงเห็ดไห้เห็ดหน้านี่มันอยากว่าแพง ผู้ซื้อก็เป็นแต่ซื้อไปเลี้ยงช่วงนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าผู้อันผู้เพิ่นหลายเพิ่นก็เอาออกเนาะเอาออกเพราะมันสิหาหญ้าหาหยังยาก วางสิซะ นี่แหละสี่สิบเจ็ด แม่สาวบ่ไอ้
แม่ได้ลูกมาแล้วครับ
อ๋อได้ลูกมาแล้วแยกบ่นี่
มันมันมันแล้วครับ
อ๋อผสมแล้วนี่ผสมแล้วดินี่ เอาเบอร์โทรไปเลยเนาะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดนี่แหละโทรเช็คก็ถามดูเด้องงงงงเล่านะเอามาแต่ตัวไอ้นี่ แม่นี่หลายปานใดนี่
แม่ลูกอยากที่เด็ดครับแสนเอ็ด
อันนี้สิบแสนเอ็ด แม่ใหญ่ลูกแม่ตัวใหญ่เห็นมั้มีลูกอยู่เนาะ อ๋อ โอ้แสนเอ็ด แต่มันแยกขายมันก็โอ้ส่วนแม่นั่นใหญ่ดีพี่น้อง อันนี้ร้อยห้า ร้อยห้าอยู่อันนั้นร้อยหกแม่นี่ร้อยหก ลูกมันร้อยห้า แม่นี่ร้อยหกนี่สูงนี่คน ร้อยหก บอก ตัวใหญ่หูความลูกมือ ตัวใหญ่เดียวพี่น้อง อ่ะนี่ละเขาเช็คก็ถามแล้วเด้องงงงเล่าน่ะ ราคาง้อกะเราบอกไปหลายแล้วพี่น้อง นี่ก็ง้อแม่หนึ่งเนาะเจ้าของมันอยู่ใส่บ่
มีเสียมี
ขายไปไหนเนี่ย
สามเจ็ดครับ
อืมสามสิบเจ็ด นั่น
ดีค่ะ
สวัสดีครับ สามสิบเจ็ดพนะง้อราคาพ่อฟัง นี่ง้อสาวผสมไปเนาะ
ผมเหรอครับ
ผสมแล้ว สามสิบเจ็ดเอามาจากตัวมันนี่
แม่ลูกครับสี่ตัวบุญ
นี่อันนี้ก็แม่นปะ
ครับหัวหลุนทำกันกับแม่นแม่ลูกกับแม่น
หนึ่ง อันนี้อันนี้แม่ลูกแม่ลูกวะนี่
นี่แม่เดียวนั่นแม่ลูก
อันนี้แม่ลูกอันนี้อ๋อนี่
นี่แม่สาว
สามหนึ่งสี่ห้า ห้าเป็นตัว
แม่นี่นี่นั่นนั่น
อันนั้นก็ลูกเด้
แม่ลูก
หากับตัวน้อยนี่ไหม
แม่น
แม่นี่หลายไปเลยนี่
อันนี้หกเจ็ดครับ
หกเจ็ดโอ้ง้อหกเจ็ดตัวงามเด้พี่น้อง
งามตัวนี้ลึกได้ได้ได้เบิด
ตึก ตึกสมัยช่วงกันช่วงง้อขึ้นตัวนี้มันอยู่ว่างแปดผุนนี้เนาะ
แปดหมื่นหมดแล้วสองอัน
แปดหมื่นผุนนี้นี่อันนี้หกกว่าโอ้ถือว่ากันหนึ่งสองหมื่นกว่าบาท ลูกก็งามอีกต่างหากลูกสีดีพร้อมแม่นี่เดี๋ยวปะนี่
ตัวนั้นตัวละสี่สิบห้าครับ
โอ้แม่นี่แม่สองแม่ละตัวละสี่สิบห้า
ตัวนั้นห้าสิบห้าตัวนี้สี่ห้า
อันนี้สี่สิบห้านี่
ครับหัวหลุน
อันนี้ห้าสิบห้าหัวหลุนเขาบ่มีโดยธรรมชาติเลย พูดพูดห้าสิบห้านี่ นี่สี่สิบห้าเอาเบอร์โทรพ่อลุง
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หก
ศูนย์หก
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์นั่นล่ะโทรเช็คโทรถามเด้องงว่าเล่าน่ะ
ครับผม
ปัญหามันบ่มียั่งกะโทรเช็คขอกสนามเราก็ยั่งเนาะ
ครับผม
เออขอกเราก็ใหญ่อยู่เด้เราเป็นฟาร์มหมดนี่
ครับครับครับ
เออหุ่นนี่เราเป็นฟาร์มมื้อใดมื้อใด
ครับ
มื้อใดมื้อนึงก็สิไปเยี่ยมฟาร์มเราอยู่ดอกสวัสดีครับฟาร์มเราก็สิไปเยี่ยมอยู่ดอกพี่น้อง ส่วนมากมีแต่เป็นเจ้าของฟาร์มที่เพิ่นมานี่ นั่นของอีพอสมไส้ว่าขายแล้วพะนะ ของอีพอสมไส้ เพิ่นได้ขายแล้วย่างหนีเหรอเว้ย เพิ่นไปใส่วูเพิ่นนี่ง้อเราบ่ง้ออีพอสมไส้แม่ใดวู นี่ อันนั้นก็เพิ่นบอกกันนี่นี่เพิ่นสิซื้อกันเรื่องไหนนี่ สิไปเพิ่งเพิ่นซื้อง้อกันมันเป็นยังไง สวัสดีครับอีฝัว ไผงัว
ว่าบ่ได้เอามา
มาเลาะ โอ้เลยมาเลาะก็มีแห้งเนาะ <laughs> พวกเป็นพ่อค้ากันได้มีมาเลาะบางทีกันก็มีแห้งเด้แล้วแต่ได้ออกสนาม เพิ่นก็พอใจแล้ว แม่งยาวขึ้นรถแล้วบ่ อะไรล่ะแม่นี่ หกหมื่นกว่าแม่ลูกเนาะอืมสมัยตะกี้สมัยตะกี้แม่นี่มันตก แปดหมื่นคนนี้นี่พี่น้อง แปดหมื่นคนนี้ตัวนี้ เอาเบอร์โทรเบอร์ไหน
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสามนี่แหละโทรเช็คก็ถามเราเด้องงงงว่าเล่าเนี่ยมันสวยแล้ว
ศูนย์ห้าสามห้า
ศูนย์ห้าสามห้าละเบอร์โทรอันนี้กับแม่นี่กับแม่นบ่นี่
แม่นี่กับแม่นพุ่นลูก
แม่นี่รับไปไหน พวกลูกตัวใหญ่ไรก็มูนบ่
เอ้ตัวไรเขาเป็นลูกเถือกแดงหน่อ้ยบักพริกแดง
โอ ลูกเถิกแดงหน่อยมันเอาคักแต่ว่าพริกแดงอีกตั้งหักอันอันนี้รับไปแม่นี่
หกหมื่นสาม
หกหมื่นสามอันนี้ลูกตัวไหนลูกตัวนั้นอ๋ออันนี้หกสิบสามพี่น้อง อ่ะโทรเช็คก็ถามเลยเด้องงงงว่าเล่าน่ะ <laughs> มันคือสีเรียบร้อยแล้ว เออ เออ เออนั่นพูดพูดเป็นเรือนเอาแฟนขาประจำ ขาประจำเอื้อนแล้ว วานไปใส่
ใส่ก็ส่องเจ้า
สวัสดีครับอืม
ใส่ส่องเจ้าก็เบิ่งส่องเจ้าก็ว่าเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวจังมึงนะเดี๋ยวค่อยทายก่อนนะ
บ่ตันบ่ตัน มา
เฮ้ยแม่เด้ นี่ไง ทายน้องกันเบิดเป็นปีสองปีมัน
บ่ผมบ่ได้เห็นส่องเจ้า
อืม โอ้โหตัวนี้สิแม่นี่รับมันเลย
นี่แม่เดียวนี่ล่ะ สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่าพนะ
มันท้องได้
สามหมื่นกว่า
สองเดือนกว่าแล้วดิ
ฮะ
ท้องสองเดือนกว่าแล้ว
ท้องสองเดือนกว่าแล้ว
มันมีตำหนิแต่หางมันสิเดือดูกมันเดียว
หางเบี่ยง
อันใดอะหางมัน
มันสั่นปะ
หางควายมันขาด
โอ้หางฟ้ามันขาดกัน
หางขาดจะหางขนหางมันซื้อดอกควายมันบ่ขาดหรอก แอนบ่ขาด
นี่เอามาจากตัวมัน
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียว อ่า ราคารับไปก่อน
ยามมือสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าอ๋อตัวใหญ่เนาะสูงร้อยหาอยู่เลยเนาะนี่เนาะ สูงร้อยหาแล้ว
ร้อยสี่สิบขึ้นนะไป
สี่สิบบวกแก่ๆพุ่นละ
ครับ
นั่นลูกมันเนาะนี่เลย ลูกลูกตัวพุ่นเนาะพุ่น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 ตัวไรมูพุ่นไกลๆพี่น้องพุ่นแม่นว่าพุ่นตัวไกลๆพุ่นไล่มูพุ่น
บ่แม่นดีบ่แม่น
บักไล่มูไหม
ตัวเดียวนี่นี่ตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวป่ะอันนี้อ๋อคือว่าเป็นลูกสามหมื่นเก้า
แม่นสามหมื่นเก้าตัวนี้นี่ ดูมันขายไปแล้วบนผมเอาตัวแม่
ลูกขายไปแล้ว เอาเบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้า
ครับผม
โทรเสียงตัวถามเรื่องงงงงเล่าอันละอ่ะนี่ละ เจ้ากับ สนามง้อบ้านดอกไม้
จากที่ครูเนี่ย
เออง้ออีพอสม
เอา เอาห้าสิบแปด
อันนี้ห้าสิบแปดนี่ของอีพอสมไส้ เอาเอาลำน้องคู่เดียวก็พอแล้วเพราะว่าง้อเราหลายง้ออีพอสมไส้นี่
มันออกไว้แล้วครับ
อืมนั่นแหละ
เหลือคู่เดียวเท่านี้แหละ
อ๋อนอกนั้นขายออกแล้ว
ครับครับนี่ก็เหลือหัวหน่อย
อ่าของอีพอสมไส้ขายดีนะเอาเบอร์โทรอีพอสมไส้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
ห้าห้าหก
ห้าห้าหกนี่ละ
ครับผม
อีพอสมไส้ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดบ้านหนองยามา
โทรเช็คแล้วโหลดบ้านน้องหยามานี่ละเหลือคู่เดียวนี่เอามาบ่หน่อยเบิดแล้ว <laughs> ของอีพอสมไส้อ่ะนี่ละนี่ก็อีพอสมไส้เด้อ หายไปไหนเนี่ย ฮะ
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นโอ้ แม่ชาบลีเนาะ
ครับแม่ท้องแล้ว
นี่บ่ลูกนี่นี่บ่
ลูกก็รอ
ห้าหมื่นนี่ลูกออกมาเป็นอ๋อ
ได้มากว่าเลย
อันนี้ก็เล่ลูกลูกเล่สีแดง ลูกเล่สีแดง
ขายแล้วสวยแล้ว
เออขายแล้ว <laughs> นี่ละอ๋อแม่เดียวบ่ลุง
เอามาสามเหลือสอง
เหลือสองนี่
ครับ
นั่นเราได้แล้วดิเอาเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้า
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเอาเอาเราประจำมันละ
ครับผม ครับ
เอาไม่กับคีบไม่ไปรถเนาะ อืมหามันยั่งกับว่ากันไปบ่ยั่งโทษเช็คโทษถามอยู่คอกก็มีหรอกเนาะหลายอยู่หรอกเนาะ
โอ้ยหลายโพดมีแต่งาม
นั่น เราก็มึงโอกาสดีๆก็จะไปหาฟาร์มงัวเราอยู่ได้พี่น้องอ่ะติดต่อติดถามเราเด้อ
แต่งาม
อืมฟาร์มอยู่ไสเนาะ
ฟาร์มอยู่เมืองสวงครับ
อ๋อนี่ฟาร์มอยู่เมืองสวงนี่ผู้ใดอยู่ไกลๆไปเด้องัวเราฟาร์มบักไงหนึ่งดิ งัวคือสิบ่หน่อยเนาะ
มัดโค้มสามแสนกว่ากับนี่
ปูดคมสามแสนโอ้หลายราคาโอ้มีโอกาสดีๆสิไปเยี่ยมเราอยู่เนาะเอาพี่น้องเนาะอ๋อ งัวงัวงัวเราเนาะ ส่วนมากนี่แต่งัวพอขาดดิพี่น้อง เพิ่นสิเอามาลำลองไปเนาะออกสนามไป ออกสนามไปเพราะได้ นี่ก็ขายไปกันเนาะ อืม ไม่เจ้าวะ หลายไปเลยแม่นี่
ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าโอ้แม่ไงเนาะหาถึงว่าแม่ไงแม่ลูกอีกตั้งหากห้าสิบเก้า ตะกี้มันตกแปดสิบพวกคนนี้นี่แปดสิบเก้าสิบเก้าสิบห้าคนนี้เนาะ
ครับ
ตะกี้อืม นี่ละโอ้ตัวตัวใหญ่เลย
ลูกหกแปด
ลูกหกแปดอีกตั้งหาก ลูกอะไร ลูกตัวผู้เนาะ โอ้เล็กน้อยก็ได้ผสมแล้วเนาะ
ขึ้นแล้วดิ
ขึ้นแล้วพะนะขึ้นแล้ว เอาเบอร์โทรไอ้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
แปดห้าหนึ่งสี่
แปดห้าหนึ่งสี่โทรเช็คโทรถามเลยเด้อง่วงง่วงง่วงเล่าน่ะ ง่วงก็นี่เนาะเพิ่นเอามาขายเนาะพี่น้องแต่มันยั่งกับว่ากันไปมันยั่งกับโทรเช็คโทรถามแล้วเนาะ อืม คุณง่วงหลายดิ ง่วงหลายอยู่คนก็หลายอยู่คุณอ่ะ สุดท้ายสุดท้าย อ่ะ ง่วงง่วง อืม อืม อ่ะ โอ้ขายมีดขายเสียมอีกแรงหัก โอ้ เจ้าก็นี่กันเนาะพี่น้องเนาะ การค้าการขาย ขายงัวนี่ มาเป็นไหนเนาะใบสัญญามือนี่สิควบควบวะนะ โอ้ขายมีดขายนี่ เป็นได้มือนี่ใบสัญญาออกคือเก่าวะ ฮะ ช่วงเงินคนเห็นหน้านี่ใบสัญญาสีควบควบวะ <laughs> สีควบควบคือเก่าพะนะ กะดิคนก็มาเอาแตะเศร้าเนาะอ่า คนใบใบรายการงัวเพิ่นก็ยาวเป็นหางวาวเด้พี่น้องยาวครับอืม อ่ะมื้อนี้ก็สวยแล้วเนาะอ่ะสุดท้ายสุดท้ายอ๋อ นี่ล่ะน้องเก่าพี่น้องสามงัวบ้านดอกไม้ ตามไปชมเด้อสวัสดีครับ